โอเคครับคนดูแล้วต่อจากคลิปที่แล้วนะครับเรามากด2กับป่า9นะแรงแดง9ดาวมาดูกันว่าจะ10ดาวหรือเปล่าคลิปที่แล้วเราโดนไปดาวหนึ่งแล้ว มาดูกันว่าคลิปนี้กด2จะรอดหรือเปล่า จะแอคทำไมครับจะแอคทำไมครับป่า9ฮะจะแอคทำไมนี่ผมก็มี <laughs> ท่าเต้นนี่โคตรแก่ ถ้าเต้นโคตรแก่บอกตรง โคตรนานนะท่าเต้นอะ เอาตึงเอาตึงเอาดีละเอาดีละ
I'm special enough to be the chosen one.
แบบ ขอตึงๆเลย ขอตึงๆเลย จริงอะจริงขอแบบตึงๆเลย ขอแบบเฟี้ยวๆเฟี้ยวๆ โอ้ ลอกกำแพงเน้นๆเลย ลอกกำแพงเน้นๆเลย ช่วยด้วยครับ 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 ช่วยลูกหมาคนนี้ที โดนละ1-0โดนละ1-0ยิงไม่โดนเลยวะตอนเที่ยงคืนอะ
This is nothing to worry about.
ตาไม่ค่อยดี
I always have a backup plan.
คนเราก็มีผิดพลาดกันได้ใช่ไหม คนเราก็มีผิดพลาดกันได้ เอามาเอามาเอามา เอาดีละเอาดีละ เอาดีละ ขอแบบ ยิงหัวทุกนัดเลยใครเดียว เดี๋ยวแบบยิงหัวทุกนัดเลย ชวับ ยัง ตรงนั้นตัวหนึ่งข้างหน้าเราตัวหนึ่ง เจ็บเจ็บ โดนไป40ใส่เลยใส่เลยใส่เลย ใส่เลยเพื่อนเราครบแล้วใส่เลย ล่วง เฮ้ยหลังมาโอ้โหหลังมา3ตัว ช่วยลูกที ช่วยลูกด้วยครับ หลังมา3ตัว โคตรสุด เพื่อนล่วงไปละโคตรไหว เฮ้ยหลังมาโอ้ เพื่อนชุบหน่อย ไวเลยไวเลยวงจะบีบละ กูออกไงเนี่ย ทิปหายละ วิ่งเร็ว ยังไม่ทัน เอื้อ เฮ้ย1-1มันตายว่ะเอาจริงโดนวงบีบตาย ว่าแล้ว ยี่2-0แล้ว2-0แล้ว
เยี่ยมเลย
ยัง
This is nothing to worry about.
กอซ่าไป
I always
กอซ่านี่มันปืนแก้เกมเลยนะเว้ย เฮ้ยทำไมมันตึงจังวะ นี่แค่10 ดาวอะเนี่ย ตึงแท้ตึงแท้ตึงแท้เล่นข้างไหมเล่นข้างดีกว่า ตึงแท้ตึงแท้ตึงแท้ ได้อยู่ เฮ้ยมันอยู่บนเฮ้ยอ้อมเลยเราอ้อมดีกว่า ข้างบน3ตัว เราจะไปตุยตูดมัน เฮ้ยมันกลางโคโน่แต่โคตรเจ็บ เฮ้ยเอดับไอ้ที่มันเล่นเอดับ เฮ้ยมันเล่นเอดับ เอดับหรือปืนอะไรวะปืนอะไรวะเมื่อกี้ทำไมมันยิงแรงจังอะ หลังมาตัวนึง เข้าหัวเข้าหัว อุ้ยตรงนี้ตัวนึงตัวเดียวตัวเดียว ตัวเดียว เออ มาแล้ววะมาแล้ววะ ตึงตึงตึง ตึงตึง
This is nothing to worry about. I always
ตึงว่ะตึงว่ะ ตึงว่ะตึงว่ะตึงว่ะ อ้อมไหม อ้อมน่าจะได้เห็นผลสุดนะ กดตัวอย่างเดียวสโคปกดตัวอย่างเดียวเลยไม่ต้องเล็งหัวหรอก ชวับชวับชับฟับ ไหนดูซิ ไปนู่น ไหนวะ มันเห็นแล้ว จง นอนอย่างสบาย โคตรเจ็บอะโดนไป90กว่า เพื่อนมันเสียแล้วตัวหนึ่ง เฮ้ยมันขึ้นมาอีกมันขึ้นมาทางนู้นตัวหนึ่ง เรียบร้อยเสร็จ ล่วงไปแล้ว อุ้ยมันอยู่นี่ตัวหนึ่งยิงดิยิงดิ โอ้มันอยู่นี่ได้ไงวะ มันมาตอนไหนอะไม่เห็นเลย สู้ๆเพื่อน AW อีกแล้ว กูเห็นตายเพราะ AW มาหลายคนละ นี่ไง แต่ไม่ใช่ตัวใช้ AW
โหข้างบนแบบ
ล่วงแน่เลยดูทรงอะ ไอวอลว่ะ มาตึงว่ะทรงตึงว่ะไอ้นี่ทรงตึง ไอ้นี่ทรงตึง ยังไงดีระเบิดลอยมาไม้หน้าหนึ่งลูก ว่าล่วงว่าล่วง ล่วงไหมล่วงไหมอุ้ยอุ้ยยังรอดอยู่ ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ไปโดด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  โหเป็นกูน่าสอยแล้วเนี่ยตรง เป็นกูสอยแล้ว เป็นกูสอยแล้วเอาดิ เอาดิเอาดิ เป็นกูสอยแล้วเป็นกูสอยแล้วเป็นกูสอยแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวัดเหลี่ยมวัดคมกันจังหวะนี้ยังไง ยังไง โดดไปตรงกลาง ตรงกลาง ไอวอหนึ่งลูก แจ๋วแจ๋วแมว จังหวะนี้ วัดเหลี่ยมวัดคมกันครับจังหวะนี้ หลัง เลือดเหลือสี่ เลือดเหลือสี่ เจ็ดลู ลุ้นกันเยี่ยวเยี่ยวเล็ดเลย เลือดเหลือสี่ เฮ้ยมันวัดกันมันจังวะ มันวัดกันโคตรมันอะ เลือดเหลือสี่ บอกตรงบอกตรงวัดกันโคตรมัน โหมันวัดกันโคตรมันเลยเมื่อกี้ วัดกันมันจัด อ้อมเหรอ ข้างบนสองตัวสองตัวสามตัวเลย เดี๋ยวเล่นอยู่ข้างล่างฮะ ใช่มันรู้ว่าเราขึ้นมา ยิงดิสอยเลยสอยสอย แนะนำให้สอย ข้างล่างตัวหนึ่ง เหมือนจะข้างล่างตัวหนึ่งอะ อ๋อ VS ก็ว่าอยู่ปืนอะไร เจอแล้ว เข้าหัวพอดี เข้าหัวพอดีเลย สอยครับสอย สอยครับสอยอย่างเดียวครับ
You may have brawn, but I have the brawn.
ตีเราสอย ตีเราตีหลอยครับ ไม่ใช่ตีสอย หลอยอย่างเดียว กลาง ชวบ สโคบแล้วเอาให้ล้มอะสโคบทีต้องเอาให้ล้มอะ เจอก็ใส่เลยน้องชาย เฮ้ยทำไมมันช้าจังอะโอ้โห การตอบสนองช้าลีลามาก จังหวะนี้ยังไง โผล่ไหม ตรงนั้นตัวหนึ่งอะ ตรงนั้นตัวหนึ่งอะ กดกระสุนเล่นอย่างเดียว อุ้ยเอดับไอพวกเล่นเอดับอีกอะ อย่างชอบเลยว่ะ ไอพวกเล่นเอดับนี่มันแบบอู้ระเบิด ช่วยด้วยครับ ผมโดนระเบิด ผมโดนระเบิดครับ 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 เฮ้ยวิ่งใส่เลยตรงนั้นอะ หลังตัวนึง อุ้ยวงโคตรแรง วงแรงมาก ตรงนั้นอะเห็นปะเฮ้ยนั่นอะ ข้างล่างข้างล่าง ตรงไอ้วอล เฮ้ยมันยืนนิ่ง เน็ตหลุด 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 เน็ตหลุดงี้ก็แจ๋วดิ ตรงนี้ตัวนึง กลางโคโน่ ลูดปรื๊ด โอเคล่วงสอง ตรงนู้นตัวนึง ลูด โอ้ ตัวเดียว ลูกซอง100 เมตรอีกแก3-3 เดจาวูมัน เดจาวูมันอะ3-3อีกแล้วเหรอ สกอร์ตึงๆนี่มันอะไรกันล่ะ เอาอีกแก้วสกอร์แบบนี้มันมาอีกแล้วอ่ะ ไหวไหว ไหวดิไหวดิมันต้องไหวดิ ไหวไหว เราต้องไหวกับทีมนู้นบ้างแหละ เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บเฮ้ย3ตัวนะทางนั้นอะ ระวังหัวดีๆ อุ้ยโอ้โหกูโดนโอ้โหชุบหน่อยชุบหน่อย ชุบหน่อยชุบหน่อย กูล่วงอีกแล้ว ไอวอลไม่ทันล่ะ เฮ้ยไอวอลจะแตกแล้ว ไอวอลจะแตกแล้ว ล็อกหัวดิล็อกหัว หัวเข่าก็ได้ยิงไปก่อน เฮ้ยนู่นไอตัวนู้นไอตัวนู้น ไอตัวข้างบนไอตัวข้างบน ไอตัวข้างบนไอตัวข้างบน ไหวชิวปากก้าไหวชิวปากก้าไหวชิวลงล่างเลยข้างหลังหลัง ไปโดนหัวโดนหัว ชาร์จชาร์จชาร์จหลังไอ้วอ ข้างล่างล่าง ยิง ตัวเดียว ปากก้าตัวเดียว ยิงหลังสองตัวเพื่อนหลังสองตัว เฮ้ยไหวชิวไหวชิวไอ้นี่ไหวชิวไอ้นี่ไหวชิว เหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยหนึ่งหนึ่งเฮ้ยชนะว่ะ ยิน ลุ้นโคตรมันละ ลุ้นโคตรมันละ เอออยู่ในเกมดวล1-1อะวะแบบลุ้นมันจัด เย้10 ดาวแล้ว มึงต้องดีใจไหม10 ดาวแล้วเย้ เฮ้ยเราก็ดูมาเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ผมโคตรเหนื่อยแล้วจริง